บริษัท Double A หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน เปิดเผยผลประกอบการงวด เก้า เดือนแรก ตั้งแต่มกราคมถึงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายได้รวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าร้อยสิบแปด ล้านบาท หรือคิดเป็น สองจุดหก เท่า ของกำไรปีก่อน ซึ่งเป็นผลมาจากยอดขายกระดาษที่เพิ่มมากขึ้น หลังสภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวในหลายประเทศ ผนวกกับความสามารถในการบริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงทำให้บริษัทยังคงรักษายอดขายรวมติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก สะท้อนถึงการยอมรับในคุณภาพของผู้บริโภคจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก และในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทยังเชื่อมั่นว่าจะขยายความสามารถในการทำกำไรให้เติบโตได้อีกไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะส่งผลให้มีสภาพคล่องที่แข็งแกร่งต่อไปในระยะยาวครับ ทางด้านคุณโยธินดำเนินชาญวนิชประธานคณะกรรมการบริหาร บริษัท Double A หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน กล่าวว่ากลุ่ม Double A ได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับการดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน รวมถึงเรื่องการร่วมแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน โดย Double A ได้ตั้งเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในองค์กร โดยมุ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม พร้อมทั้งบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม โดยยังคงคุณภาพระดับพรีเมียมเพื่อผู้บริโภคเหมือนเดิมครับ